เนาะต้องมีเทียนหญ้า
ลอยแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน meeting ชมรมบอนไซโคราชนะครับ
ไม่
ตอนนี้พี่หนึ่งกำลังทำเทียนทะเลติดซาก
ถามผมเนี่ย
เอาต่อ
นะครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจบแล้วจบเลยครับวันนี้
ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อกี้เพิ่งจะคัดกิ่งไปนะครับ
ดีเลยเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เริ่มเข้าลวด เมื่อกี้ผมถ่ายไว้ไม่ทันนะครับ
งอลุงหน่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่ามีภาพนิ่งนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพนิ่งย้อนหลัง
เอาเร็วเนาะ
เอาเร็ว
เดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อน
ไม้เลี้ยงได้สมบูรณ์นะครับ
โอ้ดูเหมือนโคนรากจะสวยอยู่นี่ทำเล่นไปนะ
กำลังออกดอก
นี่นะ
ให้ดูดอกไหม
ให้ดูดอก มีดอกด้วยนะครับ
ดอกเทียน
ใครไม่เคยเห็นดอกเทียนทะเล
ครับ นี่แหละที่
คือถ้ามันสมบูรณ์นี่มันจะมีดอกไหมพี่ยังไง
จับเขาหินแล้ว
หรือเป็นช่วง
ลงหอยกระถางว่า
ฤดูของเขา
ใบจะมันเนี่ยฮะ
อันนี้ลอยมาที
อย่างเงี้ยคือสมบูรณ์
อืม
นะฮะเห็นไหมมันจะมีความมันเกิดขึ้น
อ๋อ
ต้นนี้นะ ไอ้ต้นนี้ฮะ
อันนี้เจ้าของไม้ครับพี่วิชา
พี่ชาครับเลี้ยงดูไงครับ แนะนำ น้องๆ YouTube หน่อย
เอ อ
เอาอันนี้หากินคอมันเนาะแล้วก็
เขาเทียนทะเลเขาชอบปุ๋ยนะครับชอบแดดชอบน้ำ
ไอ้นี่ลงมาลาก
ชอบปุ๋ยชอบแดดชอบ
ปุ๋ย EM ยิ่งงามปุ๋ยออสโมโคส
อืม ครับ
ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็ได้
อืม
ที่เลี้ยงที่โคราชที่ศาลบ้านเรา
อ๋อ ผมเคยได้ยินว่ามันต้องลดเกลือทะเลอะไรเงี้ยพี่ชาได้ลดไหม
มันจะถ้าจะทรงต้นมันก็จะได้แบบสมบูรณ์
ส่วนตัวผมว่าไอ้เกลือทะเลนี่มันเป็นสิ่งที่ เทียนทะเลทนได้ไม่ใช่สิ่งจำเป็นไม่ใช่ธาตุ
เพราะอันนี้มันมาใหญ่เลย
อ๋อ
อาหารที่จำเป็นผมว่านะ
ใช่ไหมล่ะ
เรียนแบบธรรมชาติ
ครับ
เออ ก็คือ
เพราะมันล่างมันอยู่นี่อันนี้ใหญ่แน่นอนอยู่แล้ว
อาจจะทำให้มันใบมันขึ้นมันคายน้ำอะไรเกลือน่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ทำให้ผมว่ามันให้ไม่ดูสวย
อืม
หลายปีเลยแหละ
ขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าให้มันเจริญเติบโต
ตามขอซื้ออยู่ใน2,500ให้มายอมขายให้
อ๋อ โอเคครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ จากผู้เลี้ยงเทียนทะเลในต่างถิ่น
ใน อีสาน
นะฮะ กำลัง จัดรายละเอียดกิ่งนะครับ จากที่คัดกิ่งไปเมื่อเช้า
มีเมียแล้วชื่อพี่
โอเคเดี๋ยวจะกลับไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับตอนนี้
อาจารย์ตั้ม
อาจารย์ตั้มกำลังทำต้น
สองต้นเลย
มันรอดจริงๆนะเนี่ย
รอด เอาห้อยแบบ
เดี๋ยวมันก็จม
ไปเกาะหินยังได้เลย
ล่างยาว
เรือตัวครับ
ตัวละ250ครับ สองตัวเหลือ500
ดีนะไม่สองตัวเหลือ250
ได้เลยลูกนั้นได้สบายเลย ได้ลีลาต้น
กลับมาที่
วันนี้ปล่อยเลยถือว่าหลุดจองแล้ว
กลับมาที่เทียนทะเลต้นนี้นะครับกำลังเข้าลวด
เอาไปใส่หลังท้ายรถผม
จับพุ่ม
จับพุ่ม
จบครับวันนี้
จากด้านล่าง
ทำยังไงใบมันฟูเลี้ยงยังไงใบ
ลิดบ่อยๆเนี่ยเราตัดบ่อยๆอย่างนี้นะฮะ
แต่พวกนี้ก็มันก็เลี้ยงง่ายนะ
เนาะ
ใช่เป็นพวกไซไกล
โอไซไกลกลาง ไกล
เอาดูเอายอง
กลับมาดู
เอาตั้งแต่
ต้นนี้นะครับ
นี่เลยแหละ
ที่หนึ่ง
ไหน เอาเต้าออกเลยเหรอ เอาเต้าออกเลยเหรอ
ความสนุกของ เราคือช่วย
อีกวงหนึ่งครับอีกวงหนึ่งทางนู้น
ไหนนี่
ต้นไกล
ไม้ไทยๆ
วะ
โอ้หน้ามากูไม่
พี่เขียวกำลังดูไม้หน้าไม้นะฮะ
พี่ฟื้นโชว์ อะไรดีวันนี้
มันมีประโยชน์ดอกอันนั้นมันใหญ่ปึ๊กปึ๊ก
ยิ่งฝึกยิ่งได้นะครับ
คนมันจะรู้อุ้ยตรงนี้มันไม่มีรากเลยที่อยู่
หามุมแป๊บหนึงโอเค
เรียกแซมมันตัดเดี๋ยวลาก
มันขายออกนิดนึง
แซมไม่มา
มันไม่มีราก
เรียกมาแต่เมื่อคืนนี่นะมัน
นี่
ไปเอามันมากอ่ะ
เช็ครากมันว่าจะเช็ครากอยู่
นี่ไม่ใช่มันกำลังถม
แซมเช็คราก
มอง
ตัดอันนั้น
ไหน
บาปเป็นโคนเลยแล้วตั้งสามกิ่งที่ใหม่เนาะ
โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเสร็จแล้วนะครับ
แต่ของเขาไม่ว่าตัดเลย
กลับมาดูพี่หนึ่งทำรายละเอียด เทียนทะเลฮะใกล้จบแล้ว
นี่ไปดูไม้ของไอ้พวกที่เราติดเตียง มีติดเต้าติดเต้าเลยมั่ว
พอเข้าลวดแล้วดูดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับ
แต่นั่นมั่ว
เราก็อยากจะมั่วเขาไม่รู้จะมั่วได้
เอ้ายงมา เอาไงดี อันนี้ อันนี้
ตัวนี้มันคืออยู่
เอาเก่ง
พอต้นไหนเยี่ยมที่ได้ดีนี่เสียยงจับเองนี่
จับปุ๊บจบเลย
เดี๋ยวมาตัดตรงนี้ออก
เอาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ต้นนี้ครับ
โม่ดี
ต้นไก่
แต่ละต้นไม้นี่
รวบเลยรวบ ไหนลองเขียว
นี่แล้ว
เอางั้นเลยไหมเอาแบบเอางี้เลยเนาะ
ตรงนี้ก็
มันมีซากมันอยู่
ซากก็คือเป็นหลังอยู่แล้ว ได้โชว์อยู่แล้ว เหลือพี่ไปอาจจะเก็บปลายเก็บอะไรนิดหน่อย
ใช่
อันนี้ธรรมชาติ
แต่ว่า
อันนี้เก็บไว้ดีกว่า
อันนี้เอาออก ใช่ไหม
เก็บปลายนิดหน่อย
ดูไหมมันก็ซ้อน มันซ้อนกัน
ทีนี้ก็ไปทางหลังเลยเนาะ
รอบหน้ายกมาเดี๋ยว
ลุกลงหน้านี่
แต่งอันนี้ให้ใช่ไหม
เครื่องเจียมา
ว่าหน้านี้
ดีไหมทำแบบไปเรื่อยๆให้เห็นพัฒนาการ ไม่แน่อาจจะ รอบหน้าก็รู้สึกจะ ครบรอบ จัดตั้งด้วย
เดือนเมษา
เดือนเมษา
วันที่24
เดี๋ยวเราก็ค่อย หาวันที่ หลังสงกรานต์นั่นแหละ
ครับ
ตอนสงกรานต์ก็ยุ่งๆกัน
เดี๋ยวเอาสองยอด ผมกันไว้กันนี่เลยนี่พี่ นี่ยังไงต้องได้ไหม
เดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบหนึ่งครับ
แกะแล้วก็ซอยอย่างเดียว เพราะมันจะเริ่มเข้ายากแล้วรายละเอียดมันเยอะ เข้าต่อไปก็เสี่ยงกิ่งหัก รายละเอียดได้
ดูเจ้าของต้นไม้ปื้ม
สวยจริงๆต้นนี้
เอาไว้ซอยครับทีนี้ต้นไม้จบ
ชอบ
เอาไว้ส่งในนาม ชมรมบอนไซโคราช
ไปเอามาเลยที่บ้านไม่มีเวลา
ใครจะเดินสายก็ ไปเอามา
เอานมแค่นี้พี่
จะรู้แล้วว่าไปใกล้ไป
เอาไว้ทอดเนาะ
ตอนไปใหม่ๆนี่กำลังแตกไป
ดีกว่า นี่เหมือนซากทะลุออกมา
นะฮะ
ซากทะลุ
รายละเอียด
สักหน่อยจบ
ใกล้จบแล้วครับต้นนี้
ใกล้กันเคยพูดแล้วว่าใช้กิ่งที่ เลี้ยงไว้ จบ ไม้แกมีแต่คนเอามาให้แกทำแกไม่ต้องขายหรอกแกรับค่าทำก็เหลือเฟือแล้ว ไม้บางต้นแต่ก่อนมันได้แชมป์มา15 ปีที่แล้วมันได้แชมป์ตอนนี้ฟอร์มนี้ก็ไม่เล่น มานับหนึ่งใหม่ เดี๋ยวว่า
เมื่อกี้ออกข่าวนะปลูกในสวนกล้วยสวนที่ต้น
ตัวมันใหญ่ไป
มันโตเร็วอีกไม่นานมันก็ผมเราต้อง
เลย
พอเล็ก
สวยมาก
โอเคฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ
สวยมาก
เทียนทะเลต้นนี้นะฮะ สวย
ก็รอแตก นี่ก็จะเต็มไว้ ให้มันแตกเนี่ย คือต้องให้มัน
แตกข้างล่างนะ
ครับให้มันบาดเจ็บด้วยขนาดนี้ งั้นมันก็จะมาพุ่งแต่ตรงนี้ ซอยก็ไม่ยากแล้วก็ ไงมันแตกอยู่แล้ว
ไอ้ที่เม็ดเหลืองๆที่อยู่ในถุงไอ้เนี่ยมัน
อย่างเงี้ย พี่ถ้ากลัวมันตายก็ตัดงี้ก็ได้ครับให้มันเหลือใบไว้เนี่ย
ตัดยอด
ตายแน่นอนตัดยอดมัน
ตัดยอดเลยนะ
ดับมันก่อนมันจะได้รอเพื่อนๆข้างล่าง อย่างเม็ดพวกเนี้ยไม่ต้องเอาไว้หรอกครับเพราะเราไม่ได้ขยายพันธุ์
3 เดือนผ่านไป
กำลังแตกๆใหม่ ตัดออกก่อนก็ได้ให้รอเพื่อน ข้างบนเนี่ย ยอด
ไปจนประธานน้อยใจประธานบอกโอ้ไม่จริงโคราชนะเนี่ย
งั้นมันจะพุ่งอยู่แต่ตรงนี้ ตัดได้เลยครับ
โอเค
อันนี้ อย่างพวกเนี้ย มีโอกาสแตกหมด
โอเคพี่ขอด้านหน้าหน่อยครับด้านหน้าโอเค
นี่ด้านหน้า
นี่ครับศิลปินของเรานะครับที่หนึ่งชมรมบอนไซโคราชนะครับ สวยงาม
ครับอันนี้เป็น ไม้ซาก
ไม้ซาก
นี่จะมีซากที่ทะลุพุ่ม ขึ้นมา เราก็จะคุมพุ่มไว้ประมาณนี้
ครับ
โดยสัดส่วนไล่สเกลแล้ว จะได้โชว์ความเป็นซาก
ครับ ครับผมต้นนี้หลายคนลงความเห็นว่าน่าจะ ลุยงานประกวดได้
ประกวดได้ไหมครับ
<laughs>
คอมเมนต์เลย
โอเคฮะขอลากันไปก่อน
นะเนี่ย
เทียนทะเลต้นนี้นะครับ นิดนึง
เผื่อจะเก็บวันนี้โชว์ เทียนสองต้น
ครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูรูปที่ถ่ายเมื่อเช้ากับตอนที่ทำเสร็จนะครับ
ครับผม ซากธรรมชาติครับธรรมชาติสร้างๆสวยมากเลย
สวยจริง พี่ไม่แกะเลยใช่ไหมเนี่ยที่ได้มา
ไม่ได้แกะ
ผมว่าอย่างเงี้ยจะดูแบบ
นี่ฮะรอย มันควันเองเนี่ยธรรมชาติสร้าง
อย่างเงี้ยโอเคผมชอบอย่างเงี้ย
ธรรมชาติล้วนๆสร้างก็เป็นปมด้วย
อืม
นี่ไม่แข็งแรงแล้ว
เอาน้ำฉีดๆหรือว่าจุ่ม
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงคลิปหน้าฮะ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
<laughs>